สวัสดีครับผมนะฮะ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีกันอีกแล้วสวัสดีหลายเทื่ออยู่เนาะมื้อนี้เนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็พิจารณาเบิ่งจะปล่อยคลิป กับประมาณดึกๆอาจจะหลังเที่ยงคืนเนาะ ก็ คือตอนนี้ผมเฮ็ดคลิปอยู่กับประมาณ หกโมงสิบแปดนาฬิกา นะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิพากันไปเบิ่งคลิป ความเคลื่อนไหวต่างๆเนาะบ่ว่าจะเป็นทางด้านเวทีน้องอุ๋งอิ๋งฮอดแล้วบ่น้อนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นจั่งใดน้ออ่านะครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ครับผม สิออกมาเว้าในส่วนของ มี บุคคลท่านหนึ่ง นะครับผมสินิยามจั่งซี้เลยว่า แต่ก่อน แต่ก่อนบ่แม่น เอฟ ซี ดอก นะครับ เพิ่นกะ บ่หวังดีและคิดบ่ดีกับบอสโจนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับเพิ่นออกมา เปิดเผยแล้วครับ นะครับเพิ่นออกมาเว้า อ่าเพิ่นออกมาพิมพ์นั่นละนะครับพิมพ์ในใต้คลิปนี่ก็ที่ช่องทีมงานขอบตาดำนี่ล่ะคลิป คลิปอ่าผมได้ปักหมุดไว้ให้แล้ว ที่ผมตั้งชื่อคลิปว่าบอสโจคิดหนักประกาศตามหาคนนี้ให้หน่อย นะครับ อ่า เพิ่นออกมาโพสต์ว่า เมื่อก่อนผมเคยเม้นว่าสาวน้อยกับบอสโจเยอะเลย นี่ ตอนนี้ ผมตาสว่าง และเข้าใจการเป็นผู้นำนะครับ นำพาลูก น้อง นะครับ แล้วบ่ค่อยเอิ้นลูกน้องหรอกนะครับตามจริงบอสโจเราสิเอิ้นว่าลูกทีมเราตลอดคือคนในทีม นะครับ ให้มีรายได้ มีงานนะ ให้ทุกคน ผมขอโทษครับ พี่น้องเชื่อบ่ ผมเห็นคอมเมนต์แนวนี้นี่ เห็นคอมเมนต์แนวนี้คือ ไม่ใช่การเสแสร้งนะผมว่านะ ไม่ไม่ใช่การที่ว่า แกล้งมาเว้าดีนะ นะครับซึ่งแน่นอนครับ คลิปแต่ละคลิปคอมเมนต์ก็หลายพ่อแม่พี่น้องแสดงว่าแสดง ความคิดเห็น นะครับบนพื้นที่ใต้คลิปแต่ละคลิปเนาะ นะครับด้วยความฮักแพงกัน แล้วก็ขอความขอความเนี่ย นะครับ มันคือคล้ายๆกับคนที่เว้าออกมาจากใจน่ะนะ นะครับคือคล้ายๆแบบว่าอู้ ระยะทางพิสูจน์ม้าการระยะการเวลาพิสูจน์คนจริงๆเด้ มันใส่ได้อีหลี เป็นก็ตามที่พี่คนที่เว้าแล้วผมคิดว่าหลายคน นะครับ เพิ่นบ่ออกมาเว้าแนวนี้บ่ออกมาพิมพ์แนวนี้หรอกครับ แต่ว่าจากที่เพิ่นบ่เคยเป็น เอฟ ซี สาวน้อย จากที่เพิ่นเคยว่าให้สาวน้อยหรือว่าเคยว่าให้บอสโจนะครับ หันมาสนับสนุนบอสโจ หันมาสนับสนุนสาวน้อยเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่ใช่น้อยแน่นอนนะครับ แต่บางคนเพิ่นบ่ออกมาเว้านะครับ พิมพ์มาได้พี่น้องครับ พิมพ์มาได้นะครับ ผู้ใดเป็นคือพี่คนนี้นะครับ พิมพ์มาได้ มันบ่เสียหายนะครับ มันไม่เสียหายหรอก เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปว่าให้เพิ่นนะครับ อันนี้คือการเฮามาบอกว่า เอ้ย แต่ก่อนนะครับ ข่อยก็เคยว่าให้ลาวนะครับ ข่อยก็เคยคิดบ่ดีกับเพิ่นว่าให้เพิ่น แต่ว่ามื้อนี้นะครับ เราตาสว่าง เราเห็นบอสโจเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพื่อลูกทีม เพื่อสิได้มีงานมีเงิน มันไม่ใช่แค่เพื่อลูกทีมครับนะครับ มันยิงยาวไปถึงคนในครอบครัวของเขานะครับ จากสมาชิกในวงก็ประมาณ สามร้อย กว่าชีวิตนะครับ แต่มันกว้างกว่านั้นครับ หนึ่งชีวิตนะครับ มีกี่คนในครอบครัวของเขา ที่มาฝากผีฝากไข่กับคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับการบริหารของบอสโจนะครับ อีกจะคนครับ บางคนนะครับ มีคนในครอบครัว สองคน สามคน สี่คน ห้าคน บางคนหอดญาติพี่น้องนะครับ เพิ่นก็หวังมาเพิงผ้านะครับ ฝากผีฝากไข่ อันนี้คือเว้าตรงๆเลยนะครับ เว้าแบบบ่มีอคตินะครับ จากใจพี่คนนี้ล่ะ ผมคิดว่าเราก็ต้องคิดแนวนี้นะครับ เห็นบ่ครับ พ่อแม่พี่น้องบางคนบางท่านนะครับ เพิ่นว่า โอ้ย พ่อบ่มีไอ้กำลังทรัพย์สิให้มาไล่ดอกเด้อ แม่บ่มีกำลังทรัพย์สิให้มาไล่ดอก บ่ได้ไปดอกอยู่ไกล ก็ได้แต่เบิ่ง อ่า YouTube เพิ่นนี่ละ ให้กำลังใจเพิ่น บ่กดข้ามโฆษณาเพิ่น อ่า มื้อใดมีก็จั่งได้เข้ากลุ่มปิดนะครับ นี่ครับ นี่แหละครับ เอาใจเป็นที่ตั้งนะครับ เอาใจเป็น อ่า เขาเอิ้นว่า เอาใจเฮานำพานะนะครับ นี่คือคำว่าคุณภาพ นี่แหละครับ เออ สำหรับผม ผมว่านี่แหละคือคุณภาพนะครับ อืม กลับใจครับ เอาง่ายๆ จากคนบ่ดีก็กลายเป็นคนฮักคนหอมนะครับ เห็นสิ่งที่เราเฮ็ดเนี่ยบ่ได้หลับบ่ได้นอน เราบ่ได้มองข้ามหรอกครับ สิ่งที่เราเว้าไว้นะครับ มันเพียงแต่รอเวลานะครับ และรอจุดที่พอดิบพอดีนะครับ อยู่เบื้องหลังการแสดงต่างๆ อยู่เบื้องหลังที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ฮู้เนี่ย มันมีอะไรสลับซับซ้อนกันเยอะมากครับ ยิ่งกว่าระบบเซลล์สมองเซลล์ประสาทของคนบุญละผมว่านะครับ ดึงหันดึงนี่โยงนั่นโยงนี่เป็นจังสี่พอจังสั้นเอาอันนี้มาว่างหมองนี้มันจังสีได้อากรสมากนะครับ นี่คนนี้เพิ่นเข้าใจดีนะครับ อันนี้ผมยกย่องเลยนะครับ สุดยอดเลยครับนะครับมันเป็นพลังบวกตัวนี่แหละเขาเอ่นว่า เอฟ ซี Premium เอฟ ซี ที่มีคุณภาพ นี่แหละโตจริงครับพี่น้องครับ อ่า เบิ่งแง่งกันครับนะฮะเรากะบางคนได้บัดนี้นะครับ ไปโพสต์เนี่ยบอสโจเราได้โพสต์ขึ้นมาส่งข้อความไปหาเรานะครับ เราโพสต์ขึ้นมาเลยนะครับ เคยชี้แนะโพสต์ยาวๆที่บอสโจเอาไปโพสต์ในเฟซบอสโจ แต่ตอนนี้บอสโจเก่งแล้ว แข็งแกร่ง อันนี้บอสโจโพสต์เองได้บัดนี้ในเฟซเล่านะครับ แข็งแกร่งมากติดตามตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับ ยังคุยกับเพื่อนผอ.โรงเรียนหลายๆคนว่าเด็กหนุ่มคนนี้เก่ง รอดจากโควิดโดยการทำกลุ่มปิด แมน เรื่องจริง ผ้าวงรอดมาได้อีหลีนะครับเออวงอื่นต้องเดินตามบอสโจ แมน เห็นกันชัดเจนเลยนะครับเราเห็นหยังขึ้นนี่มีคนคัดค้านตลอดบ่ดีบ่นั่นบ่นี่บ่นี่ก็คือเห็นนะครับผอ.หลายๆคนยังเผยว่าถ้าบอสโจมาเป็นผอ.โรงเรียน ดังระดับประเทศแน่รางวัลโรงเรียนดีเด่นประเภทต่างๆ คงเต็มโรงเรียน บอสโจจะเด่นในตัวเองคือ ความคิดต่าง ตัวนี้แหละที่จะได้เปรียบคนอื่น เดินไปข้างหน้า เขาสร้างคุณ มาเป็นผู้นำความสำเร็จข้างหน้ารอคุณอยู่ บอสโจนะครับ บอสโจเราก็เลยพิมพ์มาขอบคุณครับ ผมบ่ได้เก่งปานนั้นดอกครับ ผมผู้ชายตัวน้อยๆนะครับ มันสมองน้อยๆ ผมบ่ได้เก่งครับ ผมคนข้างๆผมเก่ง ทีมงานผมเก่งนะครับ คนเก่งเขาพูดแบบนี้แหละครับอาจารย์มันก็ตอบมาว่าทีมงานได้ยินใจฟูเลยแบบนี้ นี่นะครับ คือเราเป็นแนวนี้แหละครับ บัดนี้มันก็เลยเฮ็ดให้คนที่เขาจ้องที่ทำลายหรือว่าจ้องที่อิจฉาตาร้อนอิหยังต่างๆเนี่ย มันก็เลยเกิดการขิว นี่แหละครับ มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าบ้านขิวนะครับเฮาตั้งเองเลยนะครับ กลุ่มอ่ะนะครับ ผมก็จะได้ตั้งว่ากลุ่มอาณาจักรขอบตาดำนะครับ นี่ก็คือผมจะพยายามเพียงให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคำว่าพลัง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีคุณภาพนะครับไผที่แชร์ผลงานของอ่าภายใต้คำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลงในกลุ่มอาณาจักรขอบตาดำแชร์ไปได้เลยครับ ว่าแต่อย่าไปแซะ อย่าไปขิง อย่าไปเปรียบเทียบ ถ้าเห็นผมก็ลบออก อันนี้คือในกลุ่มของผมเด้นะครับแต่กลุ่มอื่นผมไม่รู้นะครับอ่าเพราะว่าทุกคนก็มีความฝันไหมเกิดขึ้นมามีชีวิตอ่าบุคคลสถานะก็คือเกิดมาอยู่เกิดมาเป็นทารกอืมนี่แหละคือคำว่าคุณภาพของแท้สองเรื่องเล่าวที่ผมบอกไปหันครับพี่น้องครับมันเฮ็ดให้เกิดพลังบวกกับผู้สร้างนะครับมันเฮ็ดให้เกิดพลังบวกกับทีมงานนะครับและก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็เป็นในอันนี้อีหลีแต่เพิ่นบ่เว้านะครับฉะนั้นฮักแพงเบิ่งแยงกันครับกำหนดถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยนะครับซึ่งจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดแหละในชีวิตเรานะครับก็คือพฤษภาคมเนาะฉายพฤศจิกายนนะครับตอนนี้ก็เปิดเผยชื่อดาราออกมาแล้วอ่านักแสดงนะครับผมสิแง้มให้ฟังอีกจักหน่อยหนึ่งนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ถ้าจะทำให้เป็นแบบว่าชีวประวัติหรือความเป็นมาของคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับฉะนั้นบ่ต้องถามผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งว่าโอ้ยสิมีอีหลาอุ๋งอิ๋งบ่น้อพะนะประวัติน้องอุ๋งอิ๋งสิบ่มีน้องอุ๋งอิ๋งจังไดเออให้ข่อยเว้าจังๆซะเถาะข่อยก็งึดอยู่นะครับจังแนวใดเออบอกในคลิปไปเลยให้มันจบนะครับอ่าแล้วพี่น้องครับถ้าคิดธรรมดาจะไม่ใช่บอสโจถ้าคิดเป็นการเล่านิทานมันก็จะธรรมดาไผสิอยากไปเบิ่งมันน่าลุ้นมองว่าเล่าสินำเสนอออกมาแนวใดนะครับแล้วบางคนยังพิมพ์บอกว่าน่าจะเอาแต่น้องอุ๋งอิงน่าจะมีแต่น้องอุ๋งอิงมันบ่แม่นจังซั่นนะครับคัซั่นเราสิหาคนว่าผู้ใดที่สิมารับบทเป็นพอสงกรานต์บ่นะครับผู้ใดสิมารับบทเป็นผู้ใดนะครับอ่าคัซั่นเรื่องหนังไททานิกกอบโกยรายได้เท่าใดครับพี่น้องอ่าคือเฮาต้องเข้าใจได้พี่น้องมันมันไม่ใช่เรามาดูใน YouTube นะครับมันไม่ใช่ในการเรายูสับนะก็คือมันมันมันใหญ่โตมากนะทุกคนมันระดับโลกเด้เฮาต้องคิดปุ๊บออกไปพุ่นเด้มันบ่แม่นว่าเฮาสิมาเบิ่งแคบๆจังซี่เด้พี่น้องมันมันใหญ่มากนะเออโปรเจกต์นี้มันใหญ่มากนะครับคือการอาจจะสมมุติว่าคือผมเทียบให้เบิ่งว่าหนังไททานิกเพิ่นเป็นหยังคือบ่เอาคนที่ไอ้จากไปแล้วเนี่ยจากเหตุการณ์น่ะมาแสดงซั่นนะครับแล้วคนที่ยังมีชีวิตอยู่เพิ่นเป็นหยังคือบ่เอามาแสดงซั่นนะครับเนี่ยอันนี้ต้องเข้าใจนะครับแต่มีแน่ๆล่ะครับพอโจกับน้องหญิงนะมีแน่ยังไงก็มีนะครับยังไงก็มี มันเป็นประวัติของเพิ่นนะครับ แต่เฮาอยากฮู้ว่าเพิ่นสิดำเนินเรื่องแนวใดถ้ามันธรรมดามันก็ธรรมดาใช่ไหมครับเออกะสิมาบอกกะสิมาเว้าว่าจังซั่นจังซี่ มันธรรมดา แล้วมันสิเป็นตาเบิงบอมันก็ไม่น่าอยากมันมันก็ไม่อยากจะชวนให้ดูใช่ไหมครับ มันก็จะไม่สนุกก็คือเรารู้อยู่แล้วไง มันก็แค่เราอยากจะสนับสนุนใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าสมมุติเราทำให้มันน่าตื่นเต้น เออว่ะ มันเป็นสิ่งที่ ที่เฮ้ย ทำให้คนคนดูแล้วแบบตื่นเต้นอ่ะ มีเศร้า มีโมโหนะครับเออ มีตลก มีอารมณ์ดิ่ง อารมณ์ภูมิใจ ดีใจ มันต้องเป็นแนวนั้นบ่แม่นว่าเฮาฮู้อยู่แล้วว่าหนังสิเป็นแนวนี้เฮาก็ไปเบิ่งเพื่อที่จะสนับสนุนก่อน นั่นคือธรรมดาไป อ่า นะครับแง้มไว้แล้วเด้แง้มไว้แล้ว ฉะนั้นถ้าเบิ่งแต่ครับอย่าลืมครับเก้าโมงครับ เพลงพ่อลูกครับ ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดตั้งนาฬิกาไว้ เราไปรุ้นหนึ่งมาแรงกัน ไม่น่าพลาดสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่าน ขอบคุณทุกการรับชมครับ เดี๋ยวมีเรื่องอย่างดีๆมาเว้าสู่กันเนาะพี่น้องครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมันสีเงาเดี๋ยวพี่น้องสิรับ